มากินอาหารเที่ยงกัน สับสับ ส่งมาให้ผมดี ของผมนะ ผมว่ามันเหมือนเนื้อกุ้งเลย จับจับ ผมชอบ นุช ส่งมา ของผมนะ นุชเอาไปแอบไว้กินเองเหรอ ของผมนะ นุช ส่งมาดิ มานี่ มานี่เลย เดี๋ยววันนี้นะจะกัดให้ตายเลย นี่แหละ ผมชอบเล่นหนังยางอ่ะมันดิ้นได้ด้วย ไอตัวนี้มันแสบนะ มันเคยกัดปากผมด้วยเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะกัดให้ตายเลยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ อืม ก่อนที่นุชจะเอาไปทิ้งวันนี้แหละ ผมจะกัดให้ตายเลย นี่แน่ กัดมันเลยนี่แน่ นี่แน่ ผมสู้มันได้นุชก็ไม่เชื่อ มันตายแล้วเนี่ย ผมของีบแป๊บนึงนะ เจอผมคลิปหน้านะครับ